อ่โรอ่าโหนึ่สองสามยเอาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาสำหรับผู้เสพผู้สสวผู้บกผู้เสพอล้วก็ยุ่ง้างนกนาทั้งนาวิธีทิงใหญ่เข้ามาเนี่ยแล้วก็ปีละพันกีปันกีพันกี่พกี่หรเขาบ่อไหลจะ